พอดีได้รับโจทย์จากทางน้องมานะครับ ที่เป็น Data Science เนี่ยเขาบอกว่าให้พี่อ้วนเล่าเรื่อง Data ในมุมมองชีวิต ของพี่แหละ แล้วก็อัปโหลดบน โซเชียลแล้วเขาก็จะสอนในส่วนของ Python ให้ซึ่งการเล่าของพี่เนี่ย ห้ามมีสคริปต์ห้ามมีสไลด์ก็คือให้พูดตัวเองให้พูดกับตัวเองเนี่ย บนกล้องนะครับก็เลยมาดูว่าจะเล่าเรื่องอะไร นะครับ ก็ ย้อนกลับไปแล้วกันว่า เฮ้ย ณวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในตำแหน่งของตัว Data Analyst ได้ยังไง ในเมื่อ เพื่อนๆที่เรารู้จักเนี่ย เขาก็เข้าใจมุมมองว่าเฮ้ยพี่อ้วนอยู่ในส่วนของเซลล์มา10 กว่าปี แล้วก็มาอยู่ในส่วนของ Back Office เนี่ย7 ปีปัจจุบันเนี่ยก้าวข้ามมาในส่วนของ การทำ Analyze มัน path career มันเหมือนกับ เอ้ย path career มันเหมือนแบบมันไม่ใช่หรอปกติแล้วคนที่ ทำเป็นเซลล์แล้วก็ go ไปก็คือน่าจะเป็นทางทำทางด้าน direct sale หรือไม่ก็โตไปในระดับตรงที่ว่าเป็นผู้จัดการฝ่ายขายตามแผนกตามภูมิภาคต่างๆแต่วันนี้พี่อ้วนมาอยู่ในส่วนของ การทำ Analyze เพื่อนๆหลายคนก็คงบอกว่าเฮ้ย มาได้ยังไง อันนี้ พี่เองก็ ตอบยากเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเป็นช่วงจังหวะโอกาสและเวลาละกันย้อนกลับไปที่ น้องเขาให้คุยเรื่อง Data ว่า แล้ว Data ในมุมมองของพี่เป็นยังไง ย้อนมันก็คือขึ้นอยู่กับตอนที่ พี่เริ่มสวิตช์จากตัวเองเนี่ยทำเป็นงานขายงานแรกที่ BOL แล้วกัน BOL เนี่ยก็ จะต้องรับผิดชอบก็คือว่าวันหนึ่งอ่ะก็คือจะต้องโทรศัพท์ก็คือ เหมือนกับ telesales อ่ะ telesales ทางด้าน call วันหนึ่งกับลูกค้าเนี่ย20-30 call ต่อวันซึ่งการที่เราจะโทรศัพท์หาลูกค้าเนี่ย call 20-30 call เนี่ย เราก็ต้องมานั่งจดข้อมูลว่าวันนี้เราโทรหาใครนะครับพิมพ์ก็คือเข้าไปใน Excel อะไรต่างๆก็คือเป็นโปรแกรมต่างๆแล้วก็ส่งไปให้กับทำรายงานให้กับทางหัวหน้าว่า Daily ที่เรา meeting ติดต่อกับทางลูกค้าเนี่ยวันนี้มีใครบ้างอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปจนกระทั่ง เราทำงานไปเปิดลูกค้าไปเข้าไปพบลูกค้า นะช่วงแรกขายไม่ได้เลย นะครับก็เอ๊ะทำไมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมลูกค้าไม่ซื้อเรา หรือเรา ขายไม่เป็นหรือสินค้าเราแพงก็ ก็มาบอกกับตัวเองว่า มันต้องมีอะไรที่ ผิดหรือว่ามีอะไรที่เรา ยังขายไม่ได้หรือเปล่าเราก็ดูเพื่อนๆว่าทำไมเพื่อนเรามัน ในกลุ่มเนี่ย ก็ขายได้นะ ก็เราเลยมานั่งเก็บตัวเองว่าสังเกตตัวเองว่าเรายังขาดอะไรอยู่หรือเปล่าก็มานั่งทำการบ้านเพิ่มมากขึ้นว่า ลูกค้าที่เราไปคุยเนี่ย เขาต้องการในสิ่งที่อยากได้เนี่ย สินค้าเนี่ยอะไร นะครับแล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยมันใช่ในสิ่งที่ เขาต้องการหรือเปล่าบางครั้งเราเสนอพูดอะไรเยอะไปเนี่ยมันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเท่ากับว่ามัน เสียเวลาที่เขาจะรับฟังก็เลยมานั่งทำการบ้านว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็ เวลาที่เราจะต้องไปคุยกับเขานะเขาให้เวลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเรื่อยมาจนกระทั่ง ข้อมูลมันมีการคุยกันเยอะนะครับต่อวันเป็นเดือนเป็นปีจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่ สวนลุมมั้งเขาเปิดในส่วนของการเรียน Microsoft Access พี่ก็ตัดสินใจไปเรียนที่สวนลุม นะครับ อันนี้ก็ได้2เด้งเลยเด้งหนึ่งก็คือได้ไปเจอแฟนด้วยแล้วก็แฟนก็ไปเรียนในคลาสนั้นแล้วก็ปัจจุบันก็ได้แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ นะครับอีกมุมหนึ่งที่สนใจไปเรียนในส่วนของ Microsoft Access เนี่ยมันเป็นการเรื่องของการเก็บ Data ว่าเรามีการคุยกับลูกค้า วันไหนลูกค้าชื่ออะไรนะครับก็เป็นโปรแกรม CRM ย่อยๆที่เคยเขียน ในบล็อกแล้วก็แชร์ออกไปนะครับอันนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกว่า Data ที่เราเก็บเอาไปใช้อะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกว่าเวลาลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ย แล้ว พี่ก็จะ search ได้ว่า ครั้งที่แล้วเคยคุยอะไรเขาเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเราต้องโทรหาลูกค้า20 call เดือนหนึ่งก็ประมาณ600 call เราไม่รู้หรอกว่า ในลูกค้า600 call เป็นรายนั้นอ่ะเราคุยอะไรกับเขาไปแล้วบ้างจนกระทั่ง อยู่กับ BOL เริ่มเก็บ Data มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ องค์กรมั้งเขาเริ่มเปลี่ยนจาก Microsoft Excel อ่ะ อาจจะมีการเข้ามาตรวจสอบในองค์กรว่าห้ามใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นแบบไม่ใช่ license เขาก็ลงเป็น Office ทะเลให้ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ย เว็บไซต์มันบูมเสร็จปุ๊บ พี่ก็ได้รับ offer จากทาง ชินนี่หรือฮันสาเนี่ยกลุ่ม ADV กลุ่มเนี่ยให้เข้าไป เป็นเซลล์อีกที่หนึ่งก็เลยตัดสินใจ ออกจากVL แล้วมาอยู่ที่ชินนี่ ที่ชินนี่เองนี่ก็ Data เกี่ยวอะไรกับพี่ในชินนี่ไหม ก็รับผิดชอบเหมือนเดิมก็คืองานขาย การขายของชินนี่ก็เขาให้ไปเปิดงานทางด้าน SMS ของ Corporate Corporate ก็มีการคุยกับลูกค้า มีการทำproposal เสนอลูกค้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเข้าไป research ว่าทำไมลูกค้าต้องซื้อเรา research ว่าตัวของข้อมูล สินค้าและบริการเนี่ยมันไปตอบโจทย์อะไรลูกค้า มันไปช่วยอำนวยความสะดวกอะไรกับทางลูกค้า อยู่ได้มา 2-3 ปีปุ๊บตัว บริษัท เริ่มปิดนะครับ เริ่มปิดก็คือไปต่อไม่ไหว หลังจากนั้นพี่ก็ไปอยู่ที่ JobsDB JobsDB นี่ทำอะไร JobsDB ก็ไปขายบน แบนเนอร์บนหน้าเว็บไซต์ก็ต้องคุยกับลูกค้าที่เป็นฝ่าย HR ซึ่งตรงนี้แหละพี่ก็เอาตัว Microsoft Access ที่เป็นเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลทางด้าน Data นะไปใช้ที่ JobsDB คือลูกค้าที่เราคุยอ่ะหนึ่งรายแล้วก็บันทึกไปว่าลูกค้าใน A เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ วันนี้เราคุยอะไรไปบ้าง คุย เสนอไปแล้วแอปอัปเดต potential ไปแล้วนะครับ สะสมเข้าไปสะสมเข้าไปสะสมเข้าไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยงานตรงนี้มันเป็นงานที่เราทำทุกวันมันเหมือนกับเป็นหน้าที่โดยที่ว่าเราไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเกี่ยงอะว่าเอ้ยต้องมานั่งบันทึกมันเป็นความชอบเพราะเราเขียนมันขึ้นมาเองนะครับ หลังจากอยู่ตัว JobsDB เริ่มเขาเรียกว่าอยู่มาประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็ได้โอกาสไปต่อกับทางพี่ป้อมที่ตลาด ที่ตลาดเองเนี่ยก็เอาโปรแกรมตรงนี้ ที่เคยทำอ่ะบันทึกข้อมูลก็อยู่ในสายเซลล์เหมือนกันแหละขาย corporate ก็ เขาเห็นเนี่ยเขาก็ชอบเขาบอกเฮ้ย รู้สึก เอง ทำอะไรเนี่ยโปรแกรม CRM หรอก็วันนั้นก็ ทำให้เขาดู ซึ่งก็นั่งเขียน อะไรอ่ะ เขียนว่ารายชื่อลูกค้าที่ต่อแล้วก็นั่งคุยลูกค้า สวัสดีครับเล็กพี่ โทรมาจากทางด้านตลาดนะครับเรานำเสนอในตัวของการสร้างเว็บไซต์การทำนู่นทำนี่ก็เหมือนกับตามที่เรามี product ในมือนะครับ ก็บันทึกอะไรเรื่อยมา คือจริงๆตรงนี้ Data อะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็มีความเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าการบันทึกข้อมูลอะไรพวกนั้นแหละแต่มันก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาไปต่อยอดอะไรนะครับ ก็คือรู้ว่ามันช่วยอำนวยความสะดวกในการที่เราเอามาเก็บข้อมูล เรื่อยมาจากตัวตลาดปุ๊บพี่ก็ย้ายไปอยู่ทาง back office ละ ไปช่วยงานทางด้านไปก็คือดูแลทางด้านโซเชียลเนี่ยก็ยังจับทางยังไม่ค่อยถูก แต่ก็เริ่มมารู้จากทางว่าอ๋อเรามีช่องทางในการสื่อสารก็คือทางด้าน Facebook ช่องทางในการคุยกับลูกค้าลูกค้าชอบอะไรก็เริ่มมานั่งเก็บตัวของ ข้อความใน inbox ว่าลูกค้าถามอะไรเข้ามานะครับ ว่าถามมาวันไหนเป็นสินค้าเกี่ยวอะไรนะครับ มันจะทำให้เรา ดูว่า pattern ที่เราจะต้องทำคอนเทนต์ต่อไป ใน ในโลกออนไลน์เนี่ยควรจะทำคอนเทนต์อะไรที่ไป support กับทางลูกค้าที่เขาสนใจนะครับ ล่าสุดก็มาอยู่ที่ Vigo Vigo ก็ทำคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่ามันทำได้ให้หนักขึ้นก็คือเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางลูกค้าทั้งการคุยอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรต่างๆนะครับบนโลกโซเชียลนะครับรวมถึงทั้งคู่แข่งนะครับจนกระทั่งก็มาอยู่ที่ Chaos นะครับเกี่ยวกับ Data Analyze ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ กลุ่ม keyword เพื่อจะเอา Data พวกนี้มาทำเป็น strategy community